สวัสดีเด็กๆชั้น ป.ห้า นะคะ พบกันอีกแล้วกับคลิปออนไลน์ภาษาจีนอ่าวันนี้เราจะเรียนบทที่หนึ่งอยู่นะคะ แต่ว่าวันนี้จะเป็นการเรียนครั้งสุดท้ายของบทที่หนึ่งแล้ว สัปดาห์ถัดไปเนี่ยเราจะขึ้นบทที่สองนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมีเนื้อหาอะไรมาสอนบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ ทุกครั้งก่อนที่เราซื้อจะสอนอ่าหัวข้อในบทเรียนใหม่ๆเนี่ยนะคะ เราต้องมาทบทวนคำศัพท์กันก่อนอ่าโดยเฉพาะวันนี้เลย เดี๋ยวบทต่อไปนะคะ จะเป็นบทต่อเนื่องจากเรื่องนี้ก็คือยังเป็นเรื่องกีฬาอยู่ เพราะฉะนั้นเด็กๆจำเป็นต้องรู้นะคะ ว่าคำศัพท์ต่อไปเนี้ยมันแปลว่าอะไรควรที่จะจำได้บ้างแล้วนะคะ โดยเฉพาะคำศัพท์หลักอ่าเดี๋ยวเรามาอ่านออกเสียงพร้อมกันก่อนนะคะ เริ่มเลยนะคะ ยื่นต้ง กีฬา โยหยง ว่ายน้ำหลานฉิว บาสเกตบอล ผายฉิว วอลเลย์บอล เผาปู่ วิ่ง ปู้ ไม่ ต่อไปคำศัพท์เสริมนะคะ คำศัพท์เสริม จูฉิว ฟุตบอล หว่างฉิว เทนนิส เฉวียนจี ชกมวย เถิงฉิว ตะกร้อหัวข้อใหม่ที่เราซื้อจะสอนวันนี้อยู่ที่หน้า สิบเอ็ด นะคะ ข้อด้านล่าง อ่า เพราะว่าด้านบนเนี่ยเด็กๆเรียนไปแล้วนะคะ ข้อด้านล่างก็คือเรียนรู้หมวดคำอักษรจีน หมวดคำอักษรจีนก็คือในภาษาจีนเนี่ยจะเป็นการเมื่อก่อนนะคะ เป็นการวาดภาพเลียนแบบธรรมชาติ เพราะฉะนั้นของเขาเนี่ยจะไม่มีกอไก่ขอไข่เหมือนแบบภาษาไทยแบบนี้ ซึ่งผสมอ่านแบบง่ายๆแบบของเราเนี่ยไม่มีเลย เด็กๆต้องจำตัวภาษาจีนแบบนี้เป็นตัวตัว ตัวนี้แปลว่าอะไร ตัวนี้แปลว่าอะไร ซึ่งมันเป็นขีดๆจะยากมากนะคะ คราวนี้เขาก็คิดเป็นหมวดคำขึ้นมา เช่น หมวดคำก็คือตัวบอกความหมาย ตัวบอกความหมาย จะเป็นตัวพวกนี้นะคะ ยกตัวอย่างเช่น เอ๊ะถ้าเราเรียนคำเนี้ยมันแปลว่าอย่างเนี้ย มันจะมีตัวบอกความหมายอยู่ว่ามันแปลว่าอะไร จะเกี่ยวข้องกับอะไรนะคะ เป็นบางตัวที่จะเห็นได้ชัด แต่บางตัวเนี่ย เมื่อก่อนเนี่ยค่ะ เป็นภาษาจีนตัวเต็ม ก็จะเห็นชัด หรือเป็นการวาดภาพก็จะเห็นภาพชัดเจน แต่ตอนนี้เด็กๆต้องเรียนภาษาจีนตัวย่อ บางตัวเนี่ยก็ภาพไม่ชัดเจนแล้วนะคะ บางหมวดเนี่ยก็ไม่สามารถอธิบายได้ว่าเอามาใส่ได้ยังไงนะคะ ก็คือจะให้เด็กๆรู้เฉยๆว่าบางคำเนี้ย อย่างพวกเนี้ยมีความหมายคือส่วนไหน ภาษาจีนตัวเนี้ยตัวบอกความหมายอยู่ส่วนไหนนะคะ ไปดูตัวที่หนึ่งกันเลย อันนี้เด็กๆเคยเรียนแล้วเนาะตอนป.สี่เรื่องหมวดคำนะคะ เราซื้ออธิบายเร็วเลย อ่ะ ตัวที่หนึ่ง หมวดนี้ถ้าอักษรจีนที่เขียนแบบนี้ชื่อหมวดว่าโจจื้อผัง โจจื้อผังเกี่ยวข้องกับการเดิน บทเรียนเรามีคำว่ายื่นที่มาจากยื่นต้งแปลว่ากีฬายื่นเนี่ยแปลว่าการเคลื่อนไหว อ่าการเคลื่อนไหวเพราะฉะนั้นก็ต้องเกี่ยวข้องกับการเดิน ตัวบอกความหมายคือส่วนด้านหน้านี้ ตัวยื่นตัวบอกความหมายคือส่วนนี้นะคะอ่าต่อไปตัวที่สอง เขียนได้สองแบบนะคะ ยี่จื้อผัง ยี่จื้อผังเกี่ยวข้องกับหยก หยกที่เป็นอัญมณีสีเขียวนะคะ เด็กๆนึกออกไหมคะ บทเรียนเรามีคำว่าฉิว ฉิวที่แปลว่าลูกบอล ลูกบอลเอาไว้ทำไมคะเด็กๆ เอาไว้ละเล่นใช่ไหมคะ เอ๊ะ แล้วทำไมคำว่าลูกบอลหรือของเล่นเนี่ย มันเกี่ยวข้องกับหยก อ่า เราซื้อเคยได้ยินมาว่าเมื่อก่อนเนี่ย คนจีนนะคะ คนจีนที่อยู่ในสังคมชั้นสูงหรืออะไรก็แล้วแต่ของเล่นนะคะ จะเป็นพวกหยกแกะสลักต่างๆ เอามาเล่นกันอาจจะแกะเป็นรูปการ์ตูน อาจจะแกะเป็นรูปคนรูปสัตว์อะไรต่างๆนะคะ ก็เลยเป็นของเล่น ก็เลยเอาคำนั้นเนี่ยมาใส่ในคำว่าฉิวที่แปลว่าลูกบอลที่ใช้ในการละเล่นด้วยนะคะ ต่อไปตัวที่สาม สั้นเตียนสุย สั้นเตียนสุย สั้นเตียนสุยก็คือเกี่ยวข้องกับน้ำ สั้นเตียนสั้นแปลว่าเลขสามเห็นไหม น้ำสามหยดถ้ามีตัวนี้อยู่ในคำนั้นด้วยอาจจะเกี่ยวข้องกับน้ำนะคะ ส่วนมาก เช่นคำว่าโหยหยง โหยหยง แปลว่าว่ายน้ำ อ่า เกี่ยวแน่นอน ต้องเกี่ยวกับน้ำแน่ๆเลยนะคะ เพราะว่าในการว่ายน้ำเนี่ยจำเป็นต้องใช้น้ำอยู่แล้วใช่ไหมคะ อ่า ตัวบอกความหมายก็จะเป็นตัวนี้ ต่อไปสุดท้าย ถีโฉผัง เกี่ยวข้องกับมือ ตัวนี้อ่านว่าถีโฉผัง เป็นตัวที่เกี่ยวข้องกับมือ บทเรียนเรามีคำว่าผายฉิว แปลว่าวอลเลย์บอลผายฉิวแปลว่าวอลเลย์บอล แต่คำว่าผายคำเดียว แปลว่าตบหรือแปลว่าตี แปลว่าตบหรือแปลว่าตีนั่นเอง เพราะฉะนั้นการตบหรือการตีเนี่ย เราต้องใช้อะไรแน่ๆอยู่แล้วนะคะ เด็กๆใช้มือ อ่า ก็เลยมีตัวนี้เป็นตัวบอกความหมายอยู่ด้วย คำว่าผายที่แปลว่าตบ เห็นไหมคะ มีตัวคำว่ามือตัวบอกความหมายอยู่ด้านหน้า เกี่ยวข้องกับมือ อ่า อาจจะงงๆนิดนึงนะคะ เพราะว่าเป็นอักษรจีนแบบใหม่แล้วของที่เราเรียนนะคะ เป็นอักษรจีนตัวย่อเมื่อก่อนคือเป็นตัวเต็ม แล้วก็เป็นการวาดภาพนะคะ เด็กๆไม่ต้องวาดภาพแล้วนะคะ ไม่ได้อยู่สมัยพันหรือ สองพัน ปีที่แล้ว ตอนนี้เราก็ได้เขียนเป็นตัวๆแบบนี้แล้ว แต่ถ้าอ่านไม่ออก เด็กๆก็ต้องเรียนรู้โดยการเรียนสัทธอักษรพินอิน เห็นไหมคะ จะได้อ่านภาษาจีนพวกนี้ออกนะคะ ตั้งใจนะคะต่อไปนะคะ หน้า สิบสี่ หน้า สิบสี่ นะคะ หน้าสุดท้ายของบทนี้ทุกๆครั้งนะคะ ตั้งแต่เด็กๆเรียนตอนป .สี่ เนี่ย ท้ายบทจะมีให้นักเรียนสรุปนะคะ สรุปว่าบทเรียนนี้เราได้เรียนรู้อะไรไปบ้างนะคะ มีกรอบสีชมพูและกรอบสีฟ้า กรอบสีชมพูให้นักเรียนเขียนคำศัพท์ที่ได้เรียนมาในบทเรียนนี้ทั้งหมด ห้า คำ เขียนเป็นสัทธอักษรพินอิน ห้า คำนะคะ พร้อมคำแปลภาษาไทยนะคะเดี๋ยวตัวอย่างเราซื้อจะส่งให้ดูในไลน์อีกครั้งหนึ่งนะคะ ห้าคำนะคะ ต่อไปประโยคให้นักเรียนเขียนประโยคที่ได้เรียนมาในบทเรียนนี้ สอง ประโยค สอง ประโยคเท่านั้นนะคะ เลือกมา สอง ประโยค อ่า ข้อหนึ่ง ประโยคที่เป็นสัทธอักษรพินอินและคำแปล ข้อสอง สัทธอักษรพินอินและคำแปลนะคะ เด็กๆต้องฝึกแปลด้วย ต่อไปสุดท้ายจงวาดภาพสิ่งที่เธอได้เรียนรู้เกี่ยวกับประเทศจีนในบทเรียนนี้ สิ่งที่เราซื้อเล่าให้นักเรียนฟังเป็นเรื่องอะไรจำได้ไหมคะ เป็นเกร็ดความรู้ อ่า เกร็ดความรู้ในบทนี้จะเป็นเรื่องกำแพงเมืองจีน เพราะฉะนั้นวันนี้เด็กๆต้องวาดภาพกำแพงเมืองจีนแบบนี้ อาจจะไม่เหมือนก็ได้นะคะ ลองวาดไป กำแพงเมืองจีนสร้างบนภูเขา อาจจะมีภูเขาบ้าง พร้อมทั้งระบายสีนะคะ พร้อมทั้งระบายสีด้วย ใช้ดินสอทำนะคะ เด็กๆ หน้านี้มี เขียนคำศัพท์ ในกรอบชมพูทั้งหมด ห้า คำ สัทธาอักษรพินอินนะคะ ไม่ต้องเขียนภาษาจีน ประโยคเป็นสัทธาอักษรพินอิน แล้วแปลเป็นไทย วาดภาพกำแพงเมืองจีน และระบายสีนะคะ ในแบบเรียนมีอยู่หน้าเดียวคือหน้า สิบสี่ นะคะ ต่อไปเรามาดูในแบบฝึกหัดกันค่ะ ต่อไปแบบฝึกหัดเล่มสีขาวนะคะ เล่มสีขาว หน้าที่สี่ หน้าที่สี่ หัวข้อที่สี่นะคะ ข้อด้านบนให้นักเรียนนับจำนวนขีดอักษรจีนที่โจทย์กำหนดให้นะคะ นับภาษาจีนนะคะ แล้วเขียนกันเถอะ เขียนกันเถอะในที่นี้คือให้เขียนเลขจำนวนขีดเป็นเลขอาราบิกได้เลย นะคะ เป็นเลขอาราบิก อ่ะ ยกตัวอย่างเช่นคำแรกคือคำว่าจู จูฉิวที่แปลว่าฟุตบอล คำว่าจูไม่มีในการคัดลายมือนะคะ เดี๋ยวเราซื้อพาทำข้อนี้หนึ่งข้อนะคะ เดี๋ยวเราลองมานับพร้อมๆกันว่าตัวนี้มีกี่ขีด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แล้วนักเรียนก็เขียนเลขเจ็ดลงไปในช่องนี้ได้เลย เห็นไหมคะ เขียนเลขอาราบิกได้เลย ใช้ดินสอเขียนนะคะ ส่วนคำอื่นๆ นักเรียนลองนับเอง ลองนับเอง ก็คือเด็กๆเนี่ยคัดลายมือกันมาหมดแล้วนะคะ ตัวที่เราซื้อให้มาเนี่ยคัดลายมือกันหมดแล้ว เพราะฉะนั้นควรจะรู้ว่าตัวนี้มีกี่ขีด ตัวนี้มีกี่ขีด ลองนับดูนะคะ ต่อไปข้อด้านล่าง ข้อนี้ใช้สีไม้นะคะ เด็กๆเตรียมสีไม้ขึ้นมาเลยค่ะ ข้อนี้ใช้สีไม้นะคะ ให้นักเรียนเขียนทับเส้นขีดที่หก ขีดที่หกของขีดอักษรจีนต่อไปนี้ หมายความว่าเวลาเด็กๆกำลังจะเขียนตัวเนี้ย ตัวที่เขาให้มาเนี่ยค่ะ ตอนนักเรียนทำขีดที่หก ทำตรงไหน ตอนนักเรียนทำขีดที่หก ทำตรงไหน ให้ระบายไปตรงส่วนนั้นนะคะ ยกตัวอย่างเช่นคำแรกคำว่ายื่น ยื่น ตรง ตอนนักเรียนทำขีดที่หก ทำตรงไหน อ่ะ เดี๋ยวเราลองมาดูพร้อมกัน ยื่นนะคะ ขีดที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ขีดที่หกจะเป็นตัวนี้นะคะ ในภาษาจีน อ่า เขาก็ระบายแรงเงาลงไป เห็นไหมคะ ตัวยื่น อ่า แค่ขีดเดียวตอนนักเรียนทำตัวขีดที่หกเนี่ยนะคะ จุดไหนที่เป็นขีดที่หก ให้ระบายแค่ส่วนนั้นนะคะ อย่างตัวที่สองผาย ผาย เดี๋ยวเราซื้อพาทำอีกหนึ่งข้อแต่เด็กๆระบายเองนะคะ เราซื้อไม่ระบายให้ดูนะคะ ผายตอนทำขีดที่หกทำอย่างไร อ่ะ พร้อม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อ่า เด็กๆระบายขีดตรงกลางนิดเดียวได้เลยค่ะ อันนี้เป็นขีดที่หก แค่นี้เองค่ะ ง่ายมากๆเลย ลองฝึกทำและลองฝึกนับขีดดูนะคะ วันนี้งานจะเยอะนิดนึงนะคะ นักเรียน อ่า ต่อไปหน้าที่แปด หน้าสุดท้าย ให้นักเรียนคัดลายมือ คัดลายมือ เผา ปู้ แล้วก็ตัวสีเทาเป็นคำว่าผายฉิว คัดสามครั้งนะคะ ผายฉิว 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 โยยง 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 นะคะ มาส่งเหล่าซือ อ่ะ แล้วอย่าลืมทำงานมาส่งเหล่าซือนะคะ ใจเจียน บ๊ายบาย